พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับ CB350 Sport Classic เครื่องยนต์สูบเดียว 350 cc ว่าจะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยหรือไม่ ถ้ามีจะเปิดตัวเมื่อไหร่หรืออย่างไร หลังจากที่ Honda อินเดียได้มีการเปิดตัวรุ่น CB350 ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งผมได้นำข้อมูลและรูปภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่ในขณะนี้ ผลก็ปรากฏว่ามีเสียงตอบรับอย่างมากมาย ถล่มทลายเกินความคาดหมาย มีคอมเมนต์เข้ามามากมาย เกินกว่า 1,000 ความคิดเห็น ทุกคนนะครับอยากให้ Honda นำรุ่น CB350 มาผลิตที่เมืองไทยของเรา โดยบอกว่าไม่ต้องออกแบบใหม่ เอาแบบ CB350 มาเลยทั้งคัน บางคนก็อยากได้ CB250 ในราคาที่ถูกลงมาสักเล็กน้อย และบางคนก็อยากได้ CB400 ที่มีกำลังเครื่องยนต์มากกว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วต้องการความรวดเร็ว อยากได้ทันทีทันใด CB350 นะครับมาผลิตเลยจบครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนอยากได้อย่างมากในขณะนี้ และก็ทุกความคิดเห็นนั้น ผู้บริหาร Honda ได้เข้ามาตรวจสอบข้อมูลแล้ว บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ในอนาคตมีโอกาสลุ้นเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่ว่าในปี 2564 นี้ บอกเลยครับว่า โอกาสที่ CB350 จะเข้าสู่เมืองไทยเป็นไปได้ยากมากครับ ทุกความคิดเห็นที่มากมายมากกว่า 1,000 ความเห็นนั้น ผมบอกเลยครับว่ามีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนแสดงออกถึงความอยากได้ความต้องการที่แท้จริง ซึ่งเป็นกระแสที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆ และ CB350 ทำให้เห็นว่าตลาดของสปอร์ตคลาสสิกในเมืองไทยนั้น ยังมีโอกาสแจ้งเกิด ยังมีโอกาสเติบโตอีกมากมายนับจากนี้ไป ขณะนี้สื่อมวลชนของอินเดียก็มีการคาดหมายเพิ่มเติมครับว่า หลังจากเปิดตัว CB350 ไปแล้ว ในปี 2564 หรือว่าปี 2021 Honda อาจจะมีการเสริมทัพด้วยการพัฒนา CB350 Scrambler โดยจะมีการดีไซน์เรื่องของท่อไอเสีย พาดกลางลำตัว ปรับโช้คอัพหน้าหลังใหม่ วงล้อและยางใหม่ เพื่อให้มันนั้นได้ลุยในเส้นทางที่โหดมากขึ้น และก็มีบางกระแสข่าวจากสื่อมวลชนอินเดียบอกว่าอาจจะมีรุ่น Cafe Racer อีกหนึ่งรุ่นตามมา ผมบอกเลยครับว่าไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใด การดีไซน์มอเตอร์ไซค์ยุคปัจจุบันนี้ออกมาหนึ่งรุ่น New Model ต้องมีการเตรียมแผนเผื่อพัฒนารุ่นอื่นๆตามมาอีกอย่างน้อย 2-3 โมเดล โดยใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน ซึ่ง CB350 Sport Classic ถ้าจะมีรุ่น Cafe Racer ใส่ไอ้โม่ง ปรับเบาะตูดมด ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับทำได้ทันที หรือแม้แต่ตัว Scrambler ปรับดีไซน์ท่อไอเสียใหม่ยกสูง เปลี่ยนขนาดยาง เปลี่ยนวงล้อ ก็ทำง่ายๆครับไม่ได้เรื่องยากแต่ประการใด อย่างไรก็ตามนะครับ มีสื่อมวลชนของไทยเราบางแห่งได้มีการคาดหมายว่า อาจจะมีการเปิดตัวรุ่น CB400 ตามมาในปี 2564 นี้ บอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ Honda เพิ่งจะเปิดตัว CB350 ไปแบบแมปนะครับ จะมาเปิดตัว CB400 ตามมาอีกหนึ่งรุ่นนั้น โอกาสเป็นไปได้นั้นแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นกระแสข่าวลือที่บอกว่าจะมี CB400 อีกหนึ่งรุ่นตามมา บอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจะมีการแตกรุ่นอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเป็นรุ่น Cafe Racer เป็น Scrambler แบบนี้แล้วก็ง่ายเพียงพลิกฝ่ามือ และผมก็เชื่อว่า Honda เตรียมแผนทำไว้อยู่แล้ว เหมือนอย่างเช่น Royal Enfield ที่มีการเปิดตัว Meteor 350 ในสไตล์ของ Cruiser Classic หรือว่า Chopper Classic นั้น ขณะนี้ก็มีกระแสข่าวในอินเดียเหมือนกันครับว่า เครื่องยนต์ชุดใหม่ของ Meteor 350 นั้น ก็น่าจะมีแผนทำ Sport Classic ตามออกมา โดยอาจใช้ชื่อว่า Interceptor 350 เช่นเดียวกับที่มี Interceptor 650 รุ่นใหญ่ และถ้าหากว่ามี Interceptor 650 แล้ว ก็อาจจะมี Continental GT 350 ตามมาอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใดครับ เพราะว่าแนวคิดก็คล้ายๆกัน ทำเครื่องยนต์ใหม่มาหนึ่งบล็อกแล้วต้องเอาให้คุ้ม วันนี้กระแสของ Meteor 350 เริ่มแจ้งเกิดในเมืองไทยของเรา อนาคตอาจจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะไม่เติบโตก็เป็นได้ ต้องมาดูกระแสข่าวกันต่อไป เพราะว่าแนวทางของ Cruiser Classic นั้น ถ้าเปรียบเทียบกับ Sport Classic แล้ว ยังมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรทีเดียว ก็ไม่แน่ครับว่าถ้า Royal Enfield เปิดตัว Interceptor 350 อีกหนึ่งรุ่น ขายคู่กับ Meteor 350 โอ้โห ตลาดนั้นอาจจะแตกได้ครับ ถ้าเพียงแค่ Royal Enfield นั้นนำรูปโฉมดีไซน์ของ Interceptor 650 มาปรับไซส์ย่อส่วน แล้วใส่เครื่องของตัว 350 เข้าไป ถ้าจะให้ดีนะครับนำถังน้ำมันของ Interceptor 650 มาใช้ ปรับโครงสร้างตัวถังใหม่ ใส่เครื่องยนต์ 350 เข้าไป รับรองว่าตลาดนั้นให้การตอบรับเป็นอย่างดี เหนือกว่า Meteor 350 มากมายทีเดียว กลับมาที่เรื่องราวของ CB 350 กับความเป็นไปได้ของตลาดเมืองไทยนั้น ผมบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหาร Honda เกี่ยวกับรุ่นนี้ โดยบอกว่ามีแฟนรายการจำนวนมากจากรายการมอเตอร์ไซค์ของเรานั้น โอ้โหนะครับ อยากได้อยากเห็นต้องการให้ Honda ผลิต CB 350 ในเมืองไทย ซึ่งทางผู้บริหาร Honda ได้เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อดจะตื่นเต้นไม่ได้เกี่ยวกับที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจกับ CB 350 มากเหลือเกิน แต่ว่านะครับไม่สามารถบอกอะไรได้มากในขณะนี้ว่า Honda นั้นสนใจมากน้อยแค่ไหนจะทำหรือไม่ เป็นเรื่องของความลับและความเป็นไปในอนาคต เรื่องราวของ CB 350 จะเป็นอย่างไร จะมีโอกาสแจ้งเกิดเมืองไทยหรือไม่ ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ